นะครับผมเอาละฮะวันนี้นะฮะเช่นเคยเราจะให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับเป็นพิเศษกับความเคลื่อนไหวของวงการภาพยนตร์นะครับวันนี้ ความเคลื่อนไหวของวงการภาพยนตร์นั้นมีอะไรเคลื่อนไหวที่น่าสนใจบ้างไปขยายพร้อมๆกันในสกู๊ปนี้เลยครับ
ในที่สุดเหล่าแฟนคลับภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยระดับตำนาน อย่างอินเดียนาโจนส์ก็ได้เฮกันแบบดังๆแล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือออกมาว่า จะมีการสร้างภาคต่อออกมาอย่างหนาหูทำให้ในตอนนั้นแฟนๆต่างก็ตามลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อจนกระทั่งล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ประธานบริษัทลูคัสฟิล์มผู้ถือครองลิขสิทธิ์ภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ได้ออกมา confirm แน่นอนแล้วว่า ทางบริษัทมีโครงการจะสร้างภาคต่ออย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเริ่มต้นพูดคุยกันเท่านั้น ยังไม่มีการวางแผนงานการถ่ายทำแต่อย่างใด ได้ยินแบบนี้แล้วก็เลยยิ่งทำให้มีข่าวเมาส์ตามออกมาทันทีว่าอินเดียนาโจนส์ภาค 5 เราจะได้เห็นพ่อมดแห่งวงการภาพยนตร์อย่างสตีเวนสปิลเบิร์กกลับมานั่งเก้าอี้ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกครั้ง ส่วนนักแสดงที่จะก้าวเข้ามารับบทเป็นอินเดียนาโจนส์คนใหม่แทนแฮร์ริสันฟอร์ดที่ตอนนี้มีอายุอานามปาเข้าไป 72 ปีแล้ว ก็น่าจะเป็นการแข่งขันช่วงชิงกัน ระหว่างสามพระเอกดังแห่งยุคแบรดลีย์คูเปอร์โรเบิร์ตแพตติสันและคริสแพทจากนี้ไปแฟนคลับพันธุ์แท้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องคอยติดตามข่าวความคืบหน้ากันอย่างเหนียวแน่นเลยนะคะ และทางรายการของเราก็จะไม่พลาดที่จะนำมาบอกกล่าวกับแฟนๆทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
Trust me.
กลายเป็นที่จับตามองของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เป็นอย่างมากเลยค่ะ ตั้งแต่ที่ทางค่ายยักษ์ใหญ่ Marvel Studio ได้ลิขสิทธิ์ The Punisher เอามาไว้ในครอบครองตั้งแต่ปี 2013 ทำให้แฟนๆต่างก็เฝ้ารอคอยกันว่า เมื่อไหร่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะถูกนำมาถ่ายทอดบนแผ่นฟิล์มอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ The Punisher เคยได้โลดแล่นผ่านจอภาพยนตร์ให้แฟนๆได้ชมกันแล้วถึง 3 ภาค แต่รายได้ก็ไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่ แต่จนแล้วจนรอดทาง Marvel ก็ยังไม่มีแผนพัฒนาภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาสักทีค่ะ กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา นักแสดงหนุ่มมากฝีมือทอมฮาร์ดีที่เคยฝากผลงานการแสดงภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่จากฝั่ง DC Comics ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันกับ The Dark Knight Rises กับบทบาทเบนตัวร้ายของเรื่องก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบออกตัวล้อฟรีกันเลยว่า ตัวเขาอยากก้าวเข้ามารับบทเป็นแฟรงค์คาสเซิลพระเอกนักบู๊จากภาพยนตร์ The Punisher เป็นอย่างมากค่ะ งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่มทอมฮาร์ดีจะ How to Present Girl หรือเปล่านะคะ เพราะณตอนนี้ทาง Marvel ไม่มี plan ที่จะนำ The Punisher กลับคืนสู่จอเงินในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ และมาปิดท้ายกันที่ข่าวของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องดัง อย่างกัปตันอเมริกา Civil War ที่ได้เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆเป็นอย่างมาก จากการที่ Marvel Studio ได้ประกาศเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเผยรายชื่อทีมนักแสดงระดับ high class ที่เข้ามาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาอีกเพียบ ทั้งคริส อีแวนส์ โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ เซบาสเตียน สแตน สกาเลต โจฮันสัน เจเรมี่ เรนเนอร์ แอนโทนี แม็กกี้ ดอนชีเดน พอล แบตตานี และอลิซาเบธ โอเซน นอกจากนี้กัปตันอเมริกา Civil War ก็ยังได้พบกับซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ อย่างแอนท์แมนและแบล็คแพนเตอร์ด้วยค่ะ ยังไงความอลังการของภาพยนตร์ยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ เราจะได้ยลโฉมตัวร้ายประจำภาคนี้ อย่างบารอนซิโม ที่รับบทโดยแดนนี่บลู และจะเป็นตัวแรกที่ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ขวัญใจแฟนๆ อย่างสไปเดอร์แมนจะก้าวเข้ามาร่วมแจมในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ โดยกำหนดฉายกัปตันอเมริกา Civil War นั้นได้วางเอาไว้ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2016 ค่ะ
อืมน่าดูทุกเรื่องเลยค่ะพี่พุทธ
รออะไรเป็นพิเศษไหมน้องต๊อ
รอดูอินเดียนาโจนค่ะชอบตัว casting อะไรเงี้ยชอบคริสแพทเป็นพิเศษ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยอยากดู
ชอบตรงไหนชอบตรงไหนเขาแสดงเก่งหรือเขา
ไม่รู้ว่ามันดูแบบมีเสน่ห์เวลาเขาแสดงอะไรอย่างงี
อ๋อห้ลายๆคนว่าอย่างนั้นนะ
ตอนก็เลยชอบดูอืม
คือเขาจริงๆไม่ใช่ผู้ชายที่หล่อมาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามีเสน่ห์
อืม
หลายๆคนคิดอย่างนั้นนะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะช่วงหน้าเราจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของ
ค่ะ
End Credit นะฮะในหนังของ Marvel นะครับกับความหมายที่ซ่อนอยู่สักครู่เดียวกับ True Insider ครับ